สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ เช้านี้เรามาอัปเดตนะครับนะครับพระอุรมานกันต่อนะครับนะก็ยังพอมีอยู่นะครับนะที่ชุดใหม่พี่น้องตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ก็คือชุดชุดใหม่ที่ผมอัปเดตให้สอง อี พี ที่แล้วนะครับ ส่วน อี พี นี้จะมาอัปเดตที่เหลือนะครับนะ แล้วก็ลองเลือกชมดูนะพี่นะ อาจจะหมดนะอ่าไม่มีมาแล้วนะครับพี่นะ เพราะราคาก็เริ่มขยับนะครับ น้องก็อ่าได้มาเท่านี้จริงๆครับ เพราะสู้ราคาไม่ไหวนะพี่นะ ก็น้องจะสู้ราคานี้เดิมพี่นะ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบคู่ละแปดร้อยพี่นะครับ องค์ละสี่ร้อยห้าสิบคู่ละแปดร้อยไหวเท่านี้จริงๆครับพี่นะ ราคามาแพงกว่านี้น้องไปไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะอยากให้พี่ได้บูชากันราคาเบาด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งครับนะ อี พี นี้อัปเดตให้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะ องค์นี้เลขค้นเบอร์นะครับ หมายเลขเก้าหนึ่งสองศูนย์นะครับนี่ องค์นี้ฮะเก้าหนึ่งสองศูนย์นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ หมดชุดนี้ไม่มีมาแล้วนะพี่นะ ขอให้หน่อยทำให้ใครไวใครได้ครับพี่นะครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองเลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งหกเจ็ดนะครับ เก้าหนึ่งหกเจ็ดนะครับ รายการที่สองนี่ฮะ รายการที่สามฮะ รายการที่สามนะครับ เก้าหนึ่งสี่หกครับ เก้าหนึ่งสี่หกครับ รายการที่สามนะครับ เก้าหนึ่งสี่หกนะครับ นี่ฮะ รายการที่สาม เก้าหนึ่งสี่หกนะครับ รายการที่สี่นี่ครับ สองหกหกสองนะครับ หามเงินหามทองครับ สองหกหกสองนะครับ รายการที่สี่นะครับ สองหกหกสองครับ เนี่ย สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับ เลขคนเบอร์เก้าหนึ่ง เจ็ดนะครับ เก้าหนึ่งเจ็ดสองครับพี่ เก้าหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองครับพี่ นี่ฮะ องค์ที่ห้านี่ครับ นี่ สวยๆครับนะ สวยๆเลยรายการที่ห้า ใครจะเลี่ยมแจ้งได้นะครับ เลี่ยมองค์ละแปดสิบบาทนะครับ เลี่ยมนะฮะ องค์ละแปดสิบบาทนะครับ ต่อมาครับ รายการที่แปดนะครับ เอ้ย รายการที่หกนะครับ รายการที่หกเลขคนเบอร์เก้าหนึ่งสองสองนะครับ รายการที่หก เก้าหนึ่งสองสองครับ นี่ฮะ รายการที่หกนะครับ สวยงามพี่นะฮะ สวยงามนะครับ การการที่หกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปนะครับ ก็จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดฮะ นี่ฮะ สวยงามทีนะ พระหุรมานนะครับ นี่ฮะ ใครเคยเช่าไปแล้วนะ ใครเคยเช่าไปแล้วผมคิดสี่ร้อยนะครับ นะครับ ใครเคยเช่าองค์แรกไปแล้วนะ ผมคิดตัวคือองค์ไปผมคิดแค่สี่ร้อยครับ นี่ฮะ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับ รายการที่แปดนะครับ ใครจะเลี่ยมกันน้ำแจ้งได้นะครับ แปดสิบบาทเท่านั้นครับ นะฮะ ใครจะเลี่ยมกันน้ำแจ้งได้ครับถ้าเลี่ยมพร้อมไปเลยผมคิดห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมลดให้อีกสามสิบนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่างเอง นะครับต่อมารายการที่แปดเลข code number เก้าหนึ่งหนึ่งแปดครับนะฮะเก้าหนึ่งหนึ่งแปดครับสำหรับรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับเลข code number หมายเลขเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งฮะเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งฮะรายการที่เก้านะครับเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ รายการที่สิบครับ รายการที่สิบเลข code number เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับเก้าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับรายการที่สิบนะครับเก้าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ นี่ฮะรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เลข code number เก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับรายการที่สิบเอ็ดเลข code number เก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสองนะครับเลข code number นะครับหมายเลขเก้าเอ้ยเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าครับ รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเลข code number เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าครับรายการที่สิบสองนะครับเลข code number เจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าฮะ รายการที่สิบสามฮะ สิบสามเลข code number หมายเลขเจ็ดหนึ่งไอ้เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ รายการที่สิบสาม เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับรายการที่สิบสามฮะ นี่ฮะ รายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เลข code number หมายเลข สี่หกเจ็ดเจ็ดครับสี่หกเจ็ดเจ็ดครับรายการที่สิบสี่นะครับสี่หกเจ็ดเจ็ดครับ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับนะ เลข code number หมายเลขเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าครับเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกนะครับจะเป็นเลข code number หมายเลข เก้าหนึ่ง หกสามครับเก้าหนึ่งหกสามครับรายการที่สิบหกฮะ รายการที่สิบเจ็ดครับจะเป็นเลข code number หมายเลข เก้าหนึ่งห้าศูนย์ฮะ เก้าหนึ่งห้าศูนย์ฮะรายการที่ สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบแปดนะครับองค์สุดท้ายครับ เหลือสิบแปดองค์สุดท้ายแล้วรายการที่สิบแปดนะครับเลข code number หมายเลข เก้าหนึ่งสองแปดครับเก้าหนึ่งสองแปดครับนี่ฮะใครไอใครได้นะพี่นะเหลืออยู่สิบแปดท่านสิบแปดองค์สิบแปดบ้านสุดท้ายครับนะ สำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆนะครับนะยังไงลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ